ช่วง Smart Guide สนับสนุนโดย Smart Tech Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน Smart Guide วันนี้เรามีศูนย์บริการรถยนต์มาแนะนำครับสำหรับร้านแรกอยู่แถวถนนศรีนครินทร์ครับ ร้านสุทธิศักดิ์คาร์ออดิโอมีบริการครบครัน และบริการอย่างเป็นกันเอง ด้วยช่างที่มีประสบการณ์ ร้านสุทธิศักดิ์คาร์ออดิโอถือว่าเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องเสียง ฟิล์ม สัญญาณกันขโมย และอะไหล่รถยนต์อย่างครบครันสำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ที่ครบครัน และบริการด้วยช่างที่ชำนาญ ร้านสุทธิศักดิ์คาร์ออดิโอตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ตำบลบางเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ เบอร์โทรศัพท์ 02 389 6026 และ 02 389 6022 ครับ และสำหรับอีกหนึ่งร้าน ขอเอาใจนักเดินทางเลยครับ เราจะแนะนำร้านที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ร้าน 072 กระจกรถ มีบริการครบครัน พร้อมทั้งอะไหล่รถยนต์ และประดับยนต์อย่างมากมาย เป็นผู้นำในด้านกระจกรถยนต์ และการติดตั้งฟิล์มกรองแสงในย่านจังหวัดเพชรบูรณ์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ และผู้ที่กำลังมองหาอะไหล่รถยนต์ และประดับยนต์ที่ครบครัน ก็สามารถไปรับบริการร้าน 072 กระจกรถ ตั้งอยู่ที่ถนนสระบุรีหล่มสัก ตำบลเสดียง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ เบอร์โทรศัพท์ 056 711 711 หรือ 084 777 8492 และนี่ก็คือศูนย์บริการรถยนต์ที่ช่วง Smart Guide นำมาแนะนำคุณผู้ชม